ต้นทุเรียนสองต้นปลูกไว้ไม่คิดว่าจะรอดจริงๆค่ะ คือจะบอกว่าน่าจะประมาณปีที่แล้วนี่แหละหรือสองปีก่อนนะคะ ก็คือซื้อต้นทุเรียนมาปลูกแล้วก็มีแต่คนแซวว่าอย่าปลูกเลยอย่าปลูกเลยซื้อกินเถอะปลูกยังไงก็ไม่รอด แล้วเราก็เลยเอออยากจะลองเนาะเพราะว่ามีแต่คนเขาบอกว่าต้นทุเรียนอ่ะปลูกยากมากใครปลูกก็ตายวันนั้นมีโอกาสได้ไปเที่ยวงานแล้วก็เห็นเขาปลูกกันสองต้นก็เลยลองซื้อมาปลูกดีก็เลยลองซื้อมาปลูกดูเฮ้ยมันรอดไม่คิดว่าจะรอดแล้วคือจะบอกว่าจากที่ได้ยินมาน่ะทุกคนเขาจะบอกว่าต้นทุเรียนน่ะปลูกยากมากใครปลูกก็ตายแต่เราจะบอกว่าเราจากประสบการณ์ปลูกต้นทุเรียนมาเรารอดนะทุกคนเราจะบอกว่าต้นทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดเลยถามว่าทำไมถึงปลูกง่ายที่สุดคือมันเหมือนรอดปาฏิหาริย์มันเป็นเหมือนพืชเทวดาเลี้ยงคือเราอะไปได้ยินดูรีวิวเนาะของคนที่จำไม่ได้น่าจะแถวบัวเชษที่เขาปลูกต้นทุเรียนแล้วเขาบอกว่าต้นทุเรียนเทวดาเลี้ยงเราก็เลยมาคิดว่าอ้าวทำไมถึงว่าต้นทุเรียนเทวดาเลี้ยงเราก็เลยอ๋อแปลว่าคนนี้เขาไม่ได้มีเวลารดน้ำต้นไม้เราก็เลยเลือกที่จะปลูกในฤดูฝนแล้วพอเราเลือกปลูกในฤดูฝนเราโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราอ่ะมีเพื่อนเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้วเขาก็เคยปลูกทุเรียนอ่ะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นร้อยต้นแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็คือจนตอนนี้ก็คือถึงห้าปีแล้วมีลูกแล้วแล้วเขาก็แนะนำกับเรามาบอกว่าต้นทุเรียนเนี่ยนะจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนตัดรากข้างล่างมันนะคะเนื่องจากว่าต้นทุเรียนอะ จะบอกว่ายังไงอะต้นทุเรียนเป็นพืชที่รากไม่ค่อยจะลงดินดังนั้นเมื่อรากไม่ลงดินจึงทำให้ต้นทุเรียนสามารถตายได้แล้วต้นทุแล้วเพื่อนเราก็แนะนำว่าให้ทำการเผาแกลบเผาแกลบแล้วก็ผสมกับดินแล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนมันจะต้องทำดินให้สูงขึ้นมาแต่ด้วยที่เราเป็นผู้หญิงเนาะแล้วเราก็เราจะบอกว่ายังไงคือเราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็ไม่ชอบการขุดดินแต่ตอนนั้นน่ะเราโชคดีตรงที่ว่าพ่อเอาดินมากองไว้พอดีแล้วเราก็เลยโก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 ยดินออกแล้วพอโกยดินออกทุกคนเราจะบอกว่าวิธีที่เราใช้อ่ะง่ายมากๆเลยคือเบสิกเลยโกยโกยดินออกแล้วก็แกะทุเรียนออกจากถุงแล้วก็ตัดแค่รากแล้วก็วางลงไปข้างล่างเลยคือทำดินให้พูนเป็นหลังเต่าเสร็จแล้วก็ตัดรากข้างล่างอ่ะให้มันตรงแล้วก็แค่วางวางไว้วางไว้เฉยๆนะทุกคนไม่ต้องขุดหลุมไม่ต้องขุดอะไรเลยแค่วางเฉยๆแล้วก็เอาดินอ่ะมากลบๆให้มันเป็นหลังเต่า แล้วพออ่านำมากลบแล้วใช่ไหมให้เป็นหลังเต่าแล้วอ่ะพอจะเป็นอาจจะเป็นหลังเต่าลักษณะนี้ทุกคนทุกคนทุกคนจะสังเกตดูนะดินอ่ะจะกลบมาเป็นหลังเต่าดินจะไม่เสมอกับพื้นดินทั่วไปแล้วเสร็จแล้วอ่ะเราก็แค่รดน้ำแต่ว่าทุเรียนอ่ะมันจะเป็นพืชที่แบบว่าเหมือนเป็นพืชคุณหนูทุกคนไม่ได้ต้องการปุ๋ยไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแต่ต้องได้น้ำคืออันนี้คือเราเราได้ความรู้มาจากพ่อเราคือพ่อเราอ่ะเขาได้ต้นทุเรียนมาแล้วเขาบอกว่าเขาปลูกแล้วเขาไม่ได้รดน้ำแค่สามวันต้นทุเรียนของเขาอ่ะก็คือตายเราก็เลยอ๋อเราเข้าใจละเราก็เลยปลูกคืออย่างน้อยอ่ะคือ ต้องรดน้ำอ่ะวันละหนึ่งครั้ง ดังนั้นนะทุกทุกคนเราจะแนะนำอันนี้จากประสบการณ์ที่ปลูกทุเรียนแล้วยังรอดนะ ก็คือว่าเราจะแนะนำว่าถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยคือต้องมีเวลาให้เราต้องรดน้ำจริงๆแล้วทุเรียนเป็นพืชที่ไม่ได้ปลูกยากเลย ปลูกง่ายมาก เราปลูกมานะทุกคนเราไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลย เพราะว่าเรากลัวจะเป็นเชื้อรา เนื่องจากว่าเราอ่ะได้ยินหลายคนอ่ะบอกว่าทุเรียนอ่ะถ้าใส่ปุ๋ยแล้วอ่ะจะสามารถเกิดเชื้อราได้ เราเลยเลือกที่จะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เพราะเราไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกทุเรียน เมื่อเราไม่มีความรู้ในการปลูกทุเรียน เราเลยใช้สูตรของคนที่อำเภอบัวเชษที่ว่าทุเรียนเทวดาเลี้ยง เนื่องจากว่า คุณลุงท่านนี้ปลูกทุเรียนร้อยต้น แล้วเขาก็ปลูกทิ้งไว้แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลย คือแต่เราเชื่อนะ เราเชื่อแกที่ว่าทุเรียนเทวดาเลี้ยง แกอาจจะปลูกในฤดูฝน แล้วในฤดูฝนนะคือฝนนะตกลงมาทุกวันทำให้ต่อให้แกไม่มีเวลารดน้ำอ่ะต้นทุเรียนของแกก็คือจะแข็งแรงแล้ว แล้วพอผ่านผ่านฤดูฝนไปใช่ไหม คือตอนนั้นอ่ะทุกคนคือต้นทุเรียนอ่ะแข็งแรงแล้ว แล้วเมื่อต้นทุเรียนที่ปลูกไว้แข็งแรงแล้วอ่ะทำให้เวลาที่เรารดน้ำหลังจากนั้นอ่ะทุกคนเราเราไม่จำเป็นต้องรดทุกวันก็ได้ เพราะว่าต้นของน้องอ่ะแข็งแรงแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะปลูกต้นทุเรียนนะ อันนี้คือเราใช้ประสบการณ์ของเราสามารถทำตามได้ เพราะเราก็ปลูกแบบ เราจะพูดว่าปลูกแบบมอมแม่แม่ปลูกแบบไม่ได้มีความรู้อะไรเหมือนกัน คือปลูกแบบอาศัยแบบคือฟังคนอื่นมาแล้วก็ลองทำดู แต่บังเอิญคือมันรอดปาฏิหาริย์ไง รอดปาฏิหาริย์เหมือนทุเรียนเทวดาเหมือนรอดปาฏิหาริย์เหมือนทุเรียนเทวดาเลี้ยง วันนี้เราก็เลยมาให้คำแนะนำเผื่อมีใครสนใจ แล้วก็อยากจะได้สูตรในการปลูกทุเรียน อันนี้จ้าคือผลงานจ้า ปลูกมาปีกว่าแล้วจ้ายังรอดดีใจมากๆเลย